ทำอะไรมาฮอด
ไลฟ์สดอย่างเดียว
ไลฟ์สดอย่างเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่างเดียว
ใช่ มันไม่ได้ไลฟ์โดนแล้ว เดี๋ยวเขาจะลืมเรา
ย่านลืม
ย่านลืมค่ะพี่น้อง ย่านลืม
เอารถไปจอดอยู่น้องสาวไปเด้อ
ใกล้แล้วแหละค่ะพี่น้อง สู้ๆ เฮ็ดหยังล่ะล่ะ เอ้ย มาเก่งแท้ มึงดู อุ้ย พี่น้อง ท่านรองบ่ได้ของเบาได้นี่ มาโพดแต่เจ้าแหม
อยู่บนเครื่อง
<laughs> สาวทางบ้านไกลอยู่จ้า <laughs> ลูกบ่มีแฮงก็เลยได้อยู่ ท่านรองเพิ่นเฮ็ด เพิ่นแบกเต็นท์ เต็นท์ลาตินั่นน่ะ เฮ้ เฮ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตน